วันนี้จะพาไปขึ้นบอลลูนกันที่วังเวียงนะคะ น่าจะเป็นบอลลูนที่ถูกที่สุดในโลกนะคะ ราคาประมาณหนึ่งล้านหกแสนกีบ หรือว่าเป็นเงินไทยประมาณ สามพันสองร้อย ค่ะ อันนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีบอลลูนลูกอื่นๆ ตามเราขึ้นมานะคะ ตอนขึ้นก็อาจจะกลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็กำลังจะขึ้นสูงเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวเลยนะคะ มันจะค่อยๆขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแก๊สนะคะ เป็นเปลวไฟอาจจะทำให้เราร้อนได้ แต่ฟินมากเลย ตอนแรกก็กลัวกันเนาะ หลังๆก็คือยื่นไม้เซลฟี่นะคะ ออกไป ไม่ได้กลัวว่าโทรศัพท์จะตกเลย อันนี้เราขึ้นช่วงเย็นนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็ลงแล้ว